สวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับ ผมโตโต้นะครับปิยรัฐ จงเทพ หวังว่าพี่น้องจะได้เห็นภาพชัดแล้วก็เสียงชัดนะครับ ถ้าเสียงชัดกรุณากด เลขหนึ่งให้ผมทราบด้วยนะครับว่าเสียงชัดเจน นะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับฉะนั้นเสียงอาจจะไม่ชัดเจนนักก็ขออนุญาตขออภัยนะครับ ถ้าเสียงชัดเจนช่วยแจ้งด้วยนะครับกดเลขหนึ่งให้ผมทราบ ครับตอนนี้กำลังเดินทางไปที่ ตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งนะครับ หรือว่าเราเรียกสั้นๆว่าตชด.ภาคหนึ่งนะครับอยู่บริเวณ คลองหลวงปทุมธานีนะครับซึ่งเป็นสถานที่คุมขัง ผู้ต้องหานะครับ กรณีที่มีเหตุสลายการชุมนุมเมื่อวันที่ 13 ที่ผ่านมานะครับก็คือเมื่อคืนนี้นะครับ ล่าสุดทราบว่ามีทั้งหมด8รายนะครับจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนแจ้งว่ามีทั้งหมด8ราย นะครับซึ่ง 3 ใน 8 นั้น เป็นสมาชิก V Volunteer หรือ Vivo นะครับซึ่ง ทราบว่าถูกจับกุมในขณะที่กำลังจะ พาพี่น้องกลับบ้านนะครับแล้วก็ เป็นจุดที่อยู่ท้ายที่สุดของขบวนก็เลยถูกจับกุมนะครับไม่สามารถหลบออกมาได้ทันนะครับ หลังจากที่แกนนำประกาศยุติการชุมนุมไปเมื่อเวลา 20:30 น.ครับ นะครับอาจจะ เสียงไม่ได้ยินชัดใช่ไหมครับ ฉะนั้นผมขออนุญาตนะครับพูดเสียงดังขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับเพื่อจะได้ ชัดเจนขึ้นนะครับเอาเป็นว่าผมเอาไมค์ใกล้ๆกันแล้วกันนะครับ ก็อย่างนี้นะครับพี่น้อง สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าไม่ใช่เหตุปกติวิสัยตามที่ผมได้ เขียนรายงานไปให้พี่น้องทราบในโพสต์สวัสดีประชาชน เมื่อช่วงสายวันนี้นะครับ นั้นพี่น้องอยากทราบรายละเอียด หรือว่าพี่น้องอยากรู้ ข้อเท็จจริงนะครับก็ลองติดตามผ่านเพจของผมดูนะครับโตโต้ปิยรัฐ จงเทพ นะครับในข้อเท็จจริงที่ผมนำเสนอนั้น นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็สามารถที่จะมายืนยันหรือ confirm ในสิ่งที่ผมสื่อสารนั้นได้ เพราะว่าล้วนแต่เป็นข้อเท็จจริงซึ่งมีพยานหลักฐาน นับร้อยๆคนที่อยู่ในเหตุการณ์ ตามที่ผมรายงานไป เหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับการตัดสินใจในการจะเดินจะไปต่อหรือจะถอยเนี่ยผมต้องยอมรับก่อนว่าผมไม่ได้มีส่วนที่จะไป สามารถสั่งหรือบังคับบัญชา อะไรใดๆในการตัดสินใจของ การนำในครั้งนี้นะครับเนื่องจากว่าผม ไม่ได้อยู่ในส่วนของการตัดสินใจมาตั้งแต่แรก ผมพยายามให้คำแนะนำได้ มากเท่าที่มากที่สุด ฉะนั้นเมื่อ การตัดสินใจเกิดขึ้นเรามีหน้าที่อย่างเดียวก็คือดูแลความสงบเรียบร้อยแล้วก็พาพี่น้องกลับบ้านอย่างปลอดภัยเท่านั้น ตามแต่ คณะราษฎรที่เรา ไว้เนื้อเชื่อใจมั่นใจในการนำของพวกเขาเราจึงตัดสินใจเดินตามกันมาเนี่ย ตัดสินใจเราก็พร้อมที่จะปฏิบัติตาม นะครับเพราะเราเชื่อมั่นว่า ทุกคนหวังดีและต้องการทำให้เกิด การเรียกร้องไปสู่ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงโดยสันติวิธีเท่านั้น ครับ ผมก็เป็นเหมือนมวลชนทั่วไปนั่นแหละครับเพียงแต่ว่า ผมมีเพื่อนเยอะ เมื่อมีเพื่อนเยอะเพื่อนผมก็พร้อมที่จะทำหน้าที่นะครับตามที่ แกนนำหรือหลายๆคนขอร้องให้เราช่วยเท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้นพี่น้องครับ ผมอยากจะเรียนพี่น้องตรงๆว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ ล้วนแต่เป็นความต้องการให้ ทุกอย่างเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย ผมเข้าใจอารมณ์ของพี่น้องมวลชนนะครับจำนวนมาก ไม่เข้าใจ แกนนำ ว่าทำไมแกนนำถึงสั่ง จัดกิจกรรม แล้วก็ยุติกลับบ้าน นะครับ โดยที่ไม่ไปให้สุด ไม่ไปต่อ ไม่ไปให้ทะลุเพดาน ทะลุทะลวง ทำลายแนวกั้น หรือ อะไรก็ตามแต่ แต่ผมอยากเรียนตามตรงครับว่าการตัดสินใจลักษณะนั้นมันเป็นการตัดสินใจบนความรับผิดชอบที่สูงมาก ผมไม่ได้บอกว่าเขาเป็นเจ้าของชีวิตของทุกๆคนนะครับแต่ผมกำลังจะบอกว่า ทุกคนที่มาวันนี้หรือเมื่อวานนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าทุกคนจะพร้อมเข้าสู่การปะทะอย่างที่ทุกคนเข้าใจนะครับ เราประชาสัมพันธ์ผมก็เห็นประชาสัมพันธ์ของแกนนำประชาสัมพันธ์แค่เพียงแค่ มารื้อถอนซากเดน ปรักหักพังที่มาปกคลุมรากฐานของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเท่านั้น ไม่ได้มีการมาบอกว่าต้องพาพี่น้องมาปะทะเลย ฉะนั้นไม่มีเหตุผลใดๆที่เราจะเข้าปะทะเพราะมันไม่ใช่ฉันทามติร่วมกันของทุกๆคน อยากให้พี่น้องเข้าใจครับไม่ใช่ว่าจะมาโจมตีแกนนำไม่ว่าจะมาโจมตีผู้นำว่าไม่สู้ไม่ให้สุดเราต้องไปต่อ ด่าทอต่างๆนานาว่าเราไม่ไปต่อดังนั้นผมถือว่าประเภทนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นมือที่3หรือกระบวนการแทรกแซงหรือไม่ เพราะมันมีท่าทีผิดปกติวิสัยมากๆเมื่อวานนี้ จะเห็นว่าแม้กระทั่งแกนนำประกาศยุติ มีคนไม่พอใจแต่ก็เป็นคนกลุ่มไม่กี่กลุ่ม บางคนมีอาการมึนเมา บางคนมีทรงผมหัวเกรียนเลย มายุยงปลุกปั่นแทรกแซงไม่ให้หยุดไม่ให้ยุติให้ไปต่อ เราพยายามห้ามไม่ให้มีการใช้ประทัดไม่ให้มีการใช้ แม้กระทั่งของมีคมและกระทั่งก้อนอิฐก้อนหินเขวี้ยงเข้าไป เพราะว่ามันไม่พ้นแนวพวกเดียวกันเอง เมื่อวานนี้กาดที่อยู่ข้างหน้าก็โดนก้อนหินพวกเดียวกันเองหัวแตกไปหลายคน เพราะว่าเราต้องการให้เกิดสันติวิธีที่สุดแล้ว แต่ ห้ามไม่ฟัง กาดเข้าไปห้ามถูกผลักออกมาด้วยซ้ำไปผมก็พยายามเข้าไปเคลียร์ไม่ให้มันเกิดการกระทบกระทั่งกัน ก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ทั้งหมดก็ต้องยอมรับความผิดพลาดตรงนี้ นะครับเราไม่มีอะไรต้องแก้ตัวนะครับ เราไม่มีอะไรต้องปกปิดเพราะทุกคนคือหุ้นส่วนชีวิตด้วยกันหมดแล้วทุกคนที่เดินเข้าไปข้างหน้านั้นทุกคนล้วนแต่เทหมดหน้าตักเหมือนกันหมดทั้งนั้น ฉะนั้นผมต้องพูดความจริงกับทุกคนเพื่อความจริงใจต่อกัน พยายามห้ามพยายามขอ ผมประกาศเป็นคนสุดท้ายด้วยซ้ำไปว่าให้ทุกคนกลับมาวันนี้เราไม่ได้ต้องการมาปะทะ วัตถุประสงค์ของเราไม่ได้ต้องการให้ใครบาดเจ็บหรือให้เจ้าหน้าที่มาทุบตีเราหรือจับกุมเรา เพราะว่า เรามาวันนี้เป้าหมายเพียงถึงแค่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย และการเดินครั้งนี้ก็เป็นเพียงเพื่อการซักซ้อม หรือเป็นการเตรียมความพร้อม ในวันข้างหน้าเท่านั้นเอง นี่คือสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผล ที่แกนนำได้อธิบายไป ฉะนั้น บางคนไม่เข้าใจ นะ ผมถามว่าคุณจะเอาอะไรไปสู้กับเขา ในวันหนึ่งคุณจำได้ไหม เสื้อแดงสู้แทบตาย มีกำลังคนเท่าไหร่ มีกำลังทรัพย์เท่าไหร่ มีอำนาจในมือเท่าไหร่ สุดท้ายได้อะไรกลับมา บางคนลงศพยังไม่ได้กลับเลยเพราะหาศพไม่เจอ และคนที่ฆ่าและมีส่วน สังหารโหดพวกเขานั้น ก็มานั่งเสวยสุขครองอำนาจจนทุกวันนี้ ฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดเนี่ยล้วนแต่ถ่ายทอดจากประสบการณ์นะครับว่า ถ้าจะสู้ก็สู้โดยสติปัญญา สู้โดยแนวทางที่มันจะนำไปสู่ชัยชนะ วันนี้ไม่ใช่วันแตกหัก ก็จะต้อง เตือนกันห้ามกันว่ามันยังไม่ใช่วันแตกหัก มันยังมีวัน อีกหลายๆวัน ที่จะสุกงอมได้ มันขึ้นอยู่กับจังหวะและเวลาของมัน อย่างนั้นอยากให้เข้าใจอย่างนี้ก่อนเบื้องต้น ส่วนคนที่เป็นมือที่3เท้าที่4ที่เข้ามาก่อกวนปั่นป่วนยุยงสร้างความเกลียดชังให้เกิดขึ้น สร้างความบั่นทอนกำลังใจให้แก่กันและกันนั้น ต่อไปนี้ผมจะถือว่าเป็นผู้ที่ไม่หวังดี หากพบในกระบวนการก็ต้องเตือนกัน นะครับอย่าไปให้ความสนใจ ให้พี่น้องเชื่อว่าสิ่งที่ แกนนำหรือหลายๆคนให้คำแนะนำนั้น ล้วนแต่เป็นสิ่งที่กลั่นกรองและอยู่บนพื้นฐานของการตัดสินใจ ที่มาจาก ความ ตั้งใจดีและปรารถนาดีกับพี่น้องทุกคน เมื่อวานนี้ผมได้รับทราบตั้งแต่บ่ายโมงแล้วว่าจะมีการก่อเหตุรุนแรง จากกลุ่มที่อ้างว่าปกป้องสถาบัน ผมให้คำแนะนำแกนนำไป ในช่วงเย็น ว่าภารกิจวันนี้ อยากให้ เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุด แกนนำก็รับฟังคำแนะนำและมีการขอต่อรอง หรือเจรจากับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าการมาที่บริเวณหน้าศาลหลักเมืองก็เพียงเพื่อแสดงสัญลักษณ์ ว่าประชาชนต้องการเรียกร้องให้ ทุกคนได้ยินเสียงของพวกเขา เท่านั้นเอง ฉะนั้นเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจแล้วก็จะแยกย้ายยุติแล้วจะกลับมาพบกันใหม่ แต่แล้วเหตุการณ์ก็เป็นไปดังที่ ฝ่ายไม่หวังดีต้องการ ก็คือยั่วยุให้เกิดความรุนแรง ในขณะเดียวกัน ก็ส่งคนมาดักทำร้าย ถึงขนาดใช้อาวุธปืนยิง ครับเดชะบุญที่ จุดที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั้น ครับ ขอไปนะครับพี่น้องเมื่อสักครู่นี้ทั้ง เสียงแล้วก็มีภาพตัดไปเนื่องจากว่าโทรศัพท์เข้ามาแบบ ชนิด3 นาทีครั้งเลยนะฮะของผมต้องขอไปจริงๆเนื่องจากว่าผมใช้โทรศัพท์ ส่วนตัวในการ ไลฟ์สดนะครับ ดังนั้นผมจะขออนุญาตพูดสั้นๆอีกสัก ช่วงที่2นะครับเป็นช่วงสุดท้ายนะครับว่า เสียงเนี่ยนะครับ ช่วงสุดท้ายนะครับเพื่อทดสอบระบบแล้วก็เสียงว่าชัดเจนไหมนะครับถ้าเสียงชัดเจนกด1ด้วยนะครับอันนี้ผมลองเปลี่ยน สายไมค์แล้วนะครับ ถ้าเสียงชัดเจนกด1นะครับ เราจะได้มาต่อกันในช่วงที่2นะครับสัก 2-3 นาทีเท่านั้นนะครับ เพื่อจะให้มันชัดเจน เมื่อสักครู่เนี่ยผมพูดถึงแค่ตรงจังหวะ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่เกิดเหตุ ครับพอแกนนำยุติการชุมนุมนะครับ ผมก็ได้ประกาศสำทับอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ผู้ชุมนุมอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มเล็กๆนะครับ ไม่ยอมฟังตามคำแนะนำให้ยุติ ผมก็พยายามประกาศ แม้กระทั่ง พยาบาลอาสานะครับ นำรถพยาบาลเข้าไปเพื่อที่จะ ขอร้อง ให้ทุกคนหลีกทางให้รถพยาบาล นำคนเจ็บออกแล้วก็ให้รีบสลายการชุมนุมยุติการชุมนุมซะ ก็มีคนด่าทอแม้กระทั่งพยาบาลด้วยซ้ำไปจึงนั้นผมถึงบอกว่ามันไม่ใช่วิสัยปกติของพวกเรา ม็อบที่ผ่านมาของพวกเราเองไม่เคยมีกลุ่มอันธพาลขนาดนี้ผมใช้คำนี้เลย นะครับ ด่าทอแม้กระทั่งกลุ่มพยาบาลอาสาซึ่งเข้าไปอยู่แนวหน้าเพื่อลำเลียงผู้ป่วยฉะนั้นผมจึงคิดว่ามันเป็นกลุ่มที่จัดตั้ง ขึ้นมาเพื่อก่อความวุ่นวาย ผมเห็นเหตุการณ์อยู่ตลอดจนกระทั่งคนเบาบางแล้วก็เกิดเหตุการณ์ยิงกัน ก็คือยิงกาดของเราที่คอยส่งพี่น้องอยู่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แต่เดชะบุญที่กระสุนไม่ทำงาน คือพูดง่ายว่ายิงไม่ออก เขาจ่อยิงที่บริเวณหัวของเพื่อนของเราซึ่งเป็นกาด ยิงถึง3ครั้งจากปากของผู้เห็นเหตุการณ์แต่กระสุนไม่ออก นะครับ ก็เลยลุมใช้กำลังลุมทำร้ายพวกเขา ก็บาดเจ็บหัวล้างข้างแตกกันไปหลายคน แล้วก็มีพวกเราอีกชุดหนึ่ง นะครับเป็นทั้งการกลุ่มน้องๆนักเรียนรวมถึงนักศึกษาเนี่ย มาเห็นเหตุการณ์เขาก็วิ่งกรูกันไปช่วยกัน คนร้ายก็เลยหลบหนีไป แต่หนีไม่พ้นมีบางคนหนีไม่พ้นไปซุกอยู่เซเว่นอีเลฟเว่นตรงบริเวณ สะพานผ่านฟ้าดีราช นะครับ ก็หนีไม่พ้นหนีเข้าเซเว่น ก็เลยมีการยิงสวนออกมาก็ ลูกกระสุนก็เลยไปโดนบริเวณ ท้องของน้องท่านนะครับตอนนี้ก็ทราบว่าผ่าตัดไปเมื่อคืนนะครับแล้วก็อาการปลอดภัยดีแล้ว นะครับอาการปลอดภัยดีนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวอย่างน้อยก็ปลอดภัยไม่ได้ ถึงแก่ชีวิตนะครับอยากให้สบายใจนะครับทุกคนนะครับ ฉะนั้น ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกครับมันไม่ใช่เรื่องโชคดีอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะโดนยิงไม่โดนยิงมันไม่ใช่โชคดีแน่ๆนะครับ ฉะนั้นก็ขอให้ เรื่องนี้นะครับเป็นอุทาหรณ์ สำหรับเจ้าหน้าที่ และหลายๆคนที่ต้องการให้เกิดความรุนแรง นะครับ เมื่อวานเมื่อแกนนำสั่งยุติเนื่องจากว่ามีเหตุผลประกอบหลายอย่างที่ผมเรียนมา 1. มันมีกระบวนการบางอย่างผิดปกติ มีการต่อต้านคำสั่งของแกนนำหรือคำขอแนะนำของแกนนำ 2. มีกลุ่มจัดตั้งมารอดักทำร้ายพวกเรา ฉะนั้นมันเป็นเหตุผลที่มีน้ำหนักมากๆกับการขอให้พี่น้องกลับบ้านโดยเร็วที่สุด แต่แล้วทำไมจึงมีส่วนไม่ยอมฟังนั่นคือเหตุผลและนั่นเป็นเหตุผลที่2ที่นำมาสู่การสลายการชุมนุมอย่างรุนแรงของเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับ นั่นคือเหตุผลที่2ตามมาทันที ผมจึ ไม่สามารถตัดใจได้ว่านี่คือกระบวนการแทรกแซงโดยมือที่3โดยอันธพาลจัดตั้งจากฝ่ายผู้มีอำนาจ ตัดไม่ได้เลยเรื่องนี้เป็นปัจจัยสำคัญ ครับ ปัจจุบันนี้ผมทราบว่าที่ตชด.ที่ผมกำลังเดินทางไปอยู่เนี่ยนะครับที่นั่งรถอยู่เนี่ยนะครับกำลังเดินทางไปเยี่ยมนะครับ เพื่อนๆประชาชนนะครับที่ถูกจับทั้งหมดทราบว่าเบื้องต้นเนี่ย8รายนะครับ วันนี้ผมก็มีของไปเยี่ยมนะครับก็จะเป็น เดี๋ยวผมให้ดูนะครับเป็นเสื้อผ้านะครับเป็นชุดนะครับผมจัดให้นะครับทั้งหมด8ชุดนะครับ ครับจัดให้ทุกคนนะฮะอันนี้ก็เป็นของวีวอลันเทียนะครับสำหรับจัดให้ทุกๆคนนะครับทั้ง8ชุดนะครับมีผ้าเช็ดตัวนะครับผ้าเช็ดหน้า นะครับ จัดให้ทุกๆคนนะครับเป็นชุดเลยนะครับ แล้วก็มีข้าวมันไก่กับข้าวไก่ทอดนะครับ8ชุดนะครับ เดี๋ยวจะไปเยี่ยมกันที่ตชด.ครับ ยังไงก็ ฝากขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจและติดตามและเชื่อมั่นศรัทธาพวกเรานะครับ ผมขอครั้งนี้เป็นบทเรียนแล้วเราจะนำไปปรับแก้ ผมจะนำข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อกระบวนการทุกอย่างของพี่น้องประชาชน นำไปปรับปรุงแล้วก็นำเสนอไปถึงแกนนำที่จะนำต่อไปในอนาคตนี้ ให้ตระหนักและนำไปเป็นบทเรียนด้วยเช่นกันนะครับฉะนั้นผมขอขอบคุณทุกคนและขออภัยหากเมื่อวานนี้เกิดความผิดพลาดประการใด เราทำเต็มที่แล้วเราพยายามทุกสิ่งอย่างแล้วให้ออกมาดีที่สุดและ มีความสงบเรียบร้อยและปลอดภัยกับพี่น้องทุกคนที่สุด อยากยืนยันว่า วันนี้ยังไม่ใช่วันแตกหัก วันนี้ยังไม่ใช่วันสุมไฟ วันนี้ยังไม่ใช่วันที่เราจะไปปักธงแดงกลางนคร หากเมื่อถึงวันนั้นเมื่อไหร่ ขอให้พี่น้องรอฟังสัญญาณ แล้วเราจะออกมาพร้อมกัน ให้เต็มมหานคร สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ